คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast คุณผู้ฟังเคยต้องตัดสินใจเรื่องที่ไม่มั่นใจไหมครับ แล้วก็ไม่มั่นใจด้วยว่าตัดสินใจไปแล้วจะดีหรือเปล่า หรือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงในสิ่งที่เราตัดสินใจไป จริงๆแล้วทุกวันเราเองก็มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะครับ บางครั้งก็เรื่องเล็ก บางครั้งก็เรื่องใหญ่ และการตัดสินใจบางครั้งก็เป็นเรื่องยากใช่ไหมครับ ยิ่งต้องตัดสินใจในบางเรื่องที่เราไม่ได้เก่งไม่ได้เชี่ยวชาญ ก็ยิ่งต้องคิดหนัก แต่สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจที่จะลงมือทำหรือเลือกบางสิ่งบางอย่างที่ดีที่สุดต่อสถานการณ์นั้นๆ ใช่ไหมครับ วันนี้ผมจึงขอแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องยากเรื่องหนึ่งของชีวิตเลย หวังว่าคำแนะนำนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ คือไม่ว่าจะต้องตัดสินใจในเรื่องใดก็ตาม ผมอยากแนะนำให้คุณถามพระเจ้าก่อนที่จะตัดสินใจ ลองถอยออกมาและถามพระเจ้าก่อนที่จะเดินเข้าไปในการเลือกสิ่งใดก็ตามนะครับ และไม่ว่าพระเจ้าจะให้คุณตัดสินใจไปทางไหน ขอให้คุณเชื่อพระเจ้า พระเจ้าเตรียมสิ่งดีให้กับคุณแล้ว เพียงแต่คุณต้องกล้าหาญที่จะเชื่อฟังพระเจ้า และก้าวออกไปตามการทรงนำของพระองค์ วันนี้ผมมีตัวอย่างความเชื่อของคนสองคนในพระคัมภีร์มาเล่าให้ฟังครับ คนแรกครับ แน่นอนคืออับราฮัมบิดาแห่งความเชื่อของเรานั่นเอง ท่านเป็นตัวอย่างแห่งความเชื่อที่เข้มแข็งและมั่นคงในพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่พระเจ้าบอกให้ท่านนำอิสอัคบุตรชายของท่านมาถวายให้พระองค์เป็นเครื่องบูชา ท่านก็ยอมเชื่อฟังทำตามครับ แต่สุดท้ายพระเจ้าก็ไม่ได้ให้อับราฮัมฆ่าอิสอัคบุตรชายของตนนะครับ เพราะพระเจ้าได้จัดเตรียมสิ่งอื่นมาเป็นเครื่องบูชาแทนอิสอัคตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไง ก็ลองไปอ่านต่อในพระธรรมปฐมกาลบทที่ ยี่สิบสอง ได้นะครับ หรือตอนที่พระองค์บอกให้อับราฮัมย้ายถิ่นฐานจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ท่านก็ไปด้วยท่าทีที่เต็มใจนะครับ โดยที่ทั้งสองเหตุการณ์นี้ท่านไม่ได้ปฏิเสธหรือต่อรองกับพระองค์เลยครับ ท่านยอมเชื่อฟังทำตามพระบัญชาของพระเจ้าด้วยความยำเกรง สมแล้วครับที่ได้ชื่อว่าบิดาแห่งความเชื่อ ส่วนอีกคนที่ผมอยากพูดถึงคือ นางโยเคเบต มารดาของโมเสสครับ ในเวลาที่โมเสสเกิด เป็นช่วงที่ฟาโรห์ได้สั่งให้กำจัดบุตรชายที่เพิ่งเกิดใหม่ของชาวยิว ซึ่งเป็นทาสอยู่นั้นให้หมดไป เรียกว่าไม่ยอมให้ชาวยิวได้ขยายพงศ์พันธุ์เลยครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โมเสสได้ถือกำเนิดขึ้น แต่ผมคิดว่านางโยเคเบตต้องมีความเชื่อในพระเจ้ามากแน่นอน ว่าลูกชายต้องรอดไปได้ นางได้นำลูกไปลอยน้ำโดยวางลูกชายไว้ในตะกร้าสานอย่างดีแล้วนำตะกร้าไปลอยลงน้ำไหลไปทางธิดาฟาโรห์ เมื่อธิดาฟาโรห์ได้เห็นทารกน้อยหน้าตาน่ารักลอยมากับน้ำจึงรับมาเป็นบุตรบุญธรรมและได้ตั้งชื่อว่าโมเสสโดยให้นางโยเคเบตเป็นแม่นมและพระเจ้าได้ใช้โมเสสให้เป็นผู้นำชนชาติอิสราเอลออกจากการเป็นทาสในแผ่นดินอียิปต์และไปยังแผ่นดินที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ และนี่ก็คือเรื่องราวความเชื่อของสองบุคคลที่ผมคิดว่าสำคัญมาก และผมอยากหนุนใจคุณผู้ฟังว่าเมื่อเราต้องพบกับสถานการณ์ที่มีความไม่แน่นอนและเราจำเป็นต้องตัดสินใจ ขอให้ผู้ฟังใช้ความเชื่อทั้งหมดที่มีในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ เชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราแม้บางครั้งจะเป็นเรื่องที่เราไม่เข้าใจแต่เราเชื่อว่าพระเจ้าทรงแสนดีในชีวิตเราและจะทรงช่วยเราทุกครั้งที่เราต้องตัดสินใจในเรื่องที่ยาก เคล็ดลับในการตัดสินใจเรื่องที่ยากของผมนะครับ คือผมจะแสวงหาพระเจ้าก่อนเพื่อผมจะฟังเสียงหรือคำตอบจากพระเจ้าได้ชัดเจนขึ้นไม่ว่าจะผ่านการอธิษฐานหรืออ่านพระคัมภีร์เพราะผมเชื่อมั่นว่าผลลัพธ์ของพระเจ้าดีที่สุดในชีวิตของผมครับ ดังนั้นผมจึงอยากจะพึ่งพาคำตอบและการตัดสินใจจากพระเจ้าในพระคัมภีร์เองก็ได้ให้ความมั่นใจกับเรานะครับบอกว่า จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าแล้วพระองค์จะทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น ผมขอหนุนใจอีกครั้งนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องตัดสินใจขอให้คุณพึ่งพาและขอคำตอบจากพระเจ้าถ้าพระเจ้าบอกให้คุณทำก็ขอให้คุณลงมือทำอย่างไม่ลังเลและผมเชื่อว่าคุณจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ของพระคุณและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าครับ และถ้าผู้ฟังมีเรื่องราวคำพยานเกี่ยวกับการต้องตัดสินใจเรื่องที่ยากสามารถแบ่งปันกับผมและผู้ฟังท่านอื่นๆในช่องใต้คอมเมนต์หรือส่งมาทาง inbox ได้เลยนะครับ และถ้าผู้ฟังชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆและพี่น้องของผู้ฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ